ทำไมฝรั่งเศสถึงยอมขายดินแดนหลุยเซียนาในราคาถูกเหมือนแจกฟรี จริง ๆ แล้วไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่หลายคนคิด แต่มีปัจจัยหลายอย่างที่ซ้อนกันอยู่ ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เริ่มจากภาพรวมของการซื้อขายก่อนนะ การซื้อหลุยเซียนาของสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1803 หรือพศ 2346 โดยสหรัฐตกลงจ่ายเงินให้ฝรั่งเศสจำนวน 60 ล้านฟรัง พร้อมรับภาระหนี้ของฝรั่งเศสจากสงครามประกาศอิสรภาพอเมริกาอีก 20 ล้านฟรัง รวมทั้งหมดประมาณ 80 ล้านฟรัง ซึ่งในเวลานั้นถือเป็นเงินมหาศาลสำหรับสหรัฐ แต่เมื่อเทียบกับพื้นที่ดินแดนกว่า 828,000 ตารางไมล์ หรือประมาณ 2 เท่าของพื้นที่สหรัฐในขณะนั้น ถือว่าถูกสุดๆ แค่ประมาณ 3 เซนต์ต่อเอเคอร์เท่านั้น แต่ทำไมฝรั่งเศสถึงยอมขายดินแดนใหญ่มหาศาลในราคาต่ำแบบนี้ เหตุผลหลักๆ มาจากสถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจของฝรั่งเศสเอง ช่วงก่อนหน้าการขาย ฝรั่งเศสอยู่ภายใต้การนำของ Napoleon Bonaparte ซึ่งตอนนั้นฝรั่งเศสเพิ่งผ่านสงครามหลายครั้ง ทั้งสงคราม 7 ปี สงครามประกาศอิสรภาพอเมริกา และการปฏิวัติฝรั่งเศสทำให้ประเทศอ่อนแรงมาก ดินแดนโพ้นทะเลหลายแห่งสูญเสียไป ฝรั่งเศสไม่มีทรัพยากรและกองทัพเพียงพอที่จะปกป้อง หรือบริหารดินแดนหลุยเซียนาได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ฝรั่งเศสต้องเผชิญกับคู่ปรับเก่าอย่างอังกฤษ ซึ่งยังคงมีอิทธิพลในอเมริกาเหนือและอินเดีย อังกฤษพร้อมจะเข้ามาแทรกแซงทุกเมื่อ หากฝรั่งเศสพยายามถือครองหลุยเซียนา อาจต้องเสียเงินมหาศาลในการป้องกัน และมีความเสี่ยงสูงที่จะเสียดินแดนให้อังกฤษในที่สุด ด้วยเหตุนี้ Napoleon จึงตัดสินใจขายดินแดนให้สหรัฐอเมริกาแทน เพราะนอกจากได้เงินมาพยุงเศรษฐกิจฝรั่งเศสแล้ว ยังได้พันธมิตรใหม่ในอเมริกาเหนือ สหรัฐอเมริกาจะกลายเป็นกำแพงคอยขัดขวางอิทธิพลของอังกฤษ และลดความเสี่ยงที่ฝรั่งเศสจะสูญเสียดินแดนโดยไม่ได้เงินกลับมา อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือ หลุยเซียนาเองก็ไม่ง่ายต่อการปกครอง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าและชนพื้นเมืองจำนวนมาก มีเพียงเมืองนิวออร์ลีนส์ที่จัดการได้ง่าย ฝรั่งเศสไม่มีฐานทัพหรือโครงสร้างพื้นฐานเพียงพอ หากเกิดสงครามใหม่ ดินแดนอาจตกเป็นของอังกฤษได้ทันที ดังนั้นขายดินแดนแล้วได้เงินและพันธมิตรจึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดกว่า ฝรั่งเศสยังได้ผลประโยชน์เชิงยุทธวิธีอีกอย่างคือทำให้สหรัฐอเมริกา กลายเป็นชาติที่มีศักยภาพมากขึ้น และสามารถคานอำนาจของอังกฤษในทวีปอเมริกาเหนือได้ในอนาคต การลงทุนเพียงครั้งเดียว แต่ได้ผลประโยชน์ระยะยาวมหาศาล ทั้งยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา ในด้านสหรัฐอเมริกา การได้มาซึ่งหลุยเซียนาเปิดโอกาสให้ขยายพื้นที่ สร้างเส้นทางการค้า และควบคุมแม่น้ำมิสซิสซิปปีทั้งหมด แม้ในระยะยาว สหรัฐจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกมาก เช่นการสำรวจ การสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การเจรจากับชนพื้นเมือง และสนับสนุนการตั้งถิ่นฐาน แต่โดยรวมถือเป็นข้อตกลงที่คุ้มค่าและฉลาดสุดๆ สรุปแล้วการขายหลุยเซียนาไม่ใช่เรื่องขายฟรี แต่เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของฝรั่งเศส Napoleon ได้ทั้งเงิน พันธมิตร และลดความเสี่ยงที่อังกฤษจะเข้ามาครอบครอง ในขณะเดียวกัน สหรัฐได้ดินแดนมหาศาลที่ทำให้ประเทศเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และในระยะยาว ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างที่เห็นชัดในสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 พูดง่ายๆก็คือ ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ ฝรั่งเศสได้เงินและลดความเสี่ยง ส่วนสหรัฐได้ดินแดนใหญ่โตและเส้นทางการค้าเต็มรูปแบบ และอังกฤษต่างหากที่เสียเปรียบที่สุด เพราะไม่สามารถเข้ามามีอิทธิพลในแม่น้ำมิสซิสซิปปีและอ่าวเม็กซิโกได้อย่างเต็มที่ การตัดสินใจครั้งนั้น จึงถือเป็นการวางหมากที่ชาญฉลาดและยาวนานอย่างแท้จริง การซื้อขายหลุยเซียนาเป็นบทเรียนชั้นดี ว่าบางครั้งการได้หรือเสียไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์ การบริหารความเสี่ยง และการมองภาพโลกทั้งใบ